กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบผม Shades SPD นะฮะโอ้ยวันนี้นะครับเราก็จะมีชุดใหม่มานะต้อนรับเดือนธันวาเลยทีเดียวนะครับ ชื่อว่าชิเลนนะฮะนี่คือมันค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะมันก็จะเป็นกิเลนไฟกับกิเลนสายฟ้าอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ คือโคตรสวยนะฮะแล้วก็เท่มากด้วยนะครับอลังการมาก นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับ ชิเลน นี่ ไม่รู้อ่านถูกไหมชิเลน นี่โหโคตรเท่อะ ดูดิ อันนี้คือของผู้ชายนะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยของผู้หญิงนะฮะ นี่ โห เท่มากนะฮะ นี่ คือแบบ อยากให้เป็นเกม MOBA มากเหมือนกันนะ <laughs> เกม MMORPG คือแบบไปเก็บเวลอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ชุดนี้ไปนะคือโคตรเท่อะ แต่เสียดายมันเป็นเกมรถนะฮะ เราเปิดไปเลยนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ได้แล้วนะฮะทรงผมนะครับเรียบร้อย <laughs> ได้แล้วนะฮะสำหรับอ๋อยัง มันจะมีสองชิ้นนะว่าแบบเราจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกัน2ชุดเลยนะ เมื่อกี้เรามี300เท่าไหร่วะ399ป่ะ อ่ะเราได้มาแล้วนะครับ เหลือแค่ชุดกับดาบนะ <coughs> โอเค จะหมดแล้วนะครับ โอเคยังไม่ได้นะฮะ เราซื้อไปอีกนะครับ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมด้วยนะเวลาเราซื้อ ของพวกนี้ให้เราไปเติมคลาวกันด้วยนะครับนี่นะครับก็อย่าลืมไปเติมคลาวกันด้วยนะตอนนี้มีอยู่4วันแล้ว <laughs> เหลืออยู่4วันนะครับเดี๋ยวก็ว่าจะเติมไปอีกนะก็ถ้าเกิดว่าให้คุ้มเลยนะเติมแบบ360วันอ่ะ เพราะว่าปีหน้ายังไงเกมมันไม่ปิด <laughs> นะครับคือเดี๋ยวไว้แบบมีตังค์แล้วก็มาเติมแบบ360วันนะฝากไว้ด้วยนะครับก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยนะ มาเรามาต่อกันต่อนะฮะนี่เดี๋ยวเรากดไปทีละหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป โอเคเมื่อกี้ได้ดาบแล้วนะฮะ เหลือแต่ชุด ชุดนี่น่าจะประมาณ400แหละนะฮะ น่าจะ400ลัคกี้นะครับ โอเคหมดไปอ๋อยังไม่หมดนะ ยังเปิดต่อได้นะครับ <coughs> โอเค 2 ครั้งนะ 2,000 แล้วนะ รอบแรกเรามี150กว่านะเอ้ย300ดิ300เรามีอยู่399มั้งนะฮะ ก็ตีรวมๆก็ประมาณ 2,000 เพชร 2,000 เพชร 3,000 4,000 เพชรละนะฮะ โอเค รวมๆก็น่าจะประมาณ 6,000 แหละนะ ยังไงก็เหมาซื้อๆไป โอเคไม่ถึง นะครับไม่ถึง400แต้มนะเมื่อกี้ ไปสำหรับชุดผู้หญิงนะครับผมคิดว่าจะหมดน้อยกว่านะ โอเคได้ทรงผมมาแล้วนะฮะ แล้วก็เปิดไปทีละชิ้นนะฮะเผื่อมันออกนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะ คือถ้าปกติแล้วเนี่ยผมจะเปิด2ชุดนะ2ชุดมันจะคุ้มกว่านะครับ เอ้ยเหมือนช่องเต็มเหรอ เวละ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็เพิ่ม กระเป๋ากันนิดนึงนะครับ เพิ่มไปโอเค เพิ่มไปอีกแล้วกันสัก10ช่องนะครับ โอเค โอ้โหหมดไปแล้ว 4,000 นะฮะ <laughs> นะครับ ดีนะที่แบบว่ามี Supreme Cloud นะครับมันทำให้ ได้รับส่วนลดเยอะพอสมควรนะ โอเค นี่รับได้แล้วโอเค มาเรามาต่อกันนะฮะ คิดว่าจะหมดไปที่เท่าไหร่37แต้มแล้วนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ50อะ50ได้อยู่นะ ปึ๊บ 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 แล้วเปิด10ครั้งโอ้โหไม่ได้ 102แล้ว 103 105ยังไม่มาทุกคน หรือว่ารอบนี้เราจะเกลือนะครับ หรือว่ารอบนี้เราจะไม่ประสบความสำเร็จ เฮ้ย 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 อ่ะ โอเค มาแล้ว ประมาณ 120 แต้มนะครับ 120 แต้มก็โอเคนะ 120 แต้มนะครับ ก็ยังเหลือ ยังเหลืออีกนะ ยังเหลืออีกนะครับ เหลือเปล่าวะ ไม่เหลือแล้วนะ <laughs> ไม่เหลือแล้วนะครับ เมื่อกี้เราซื้อไปประมาณกี่รอบวะเนี่ย เมื่อกี้เราหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ที่รู้ๆก็คือ ได้มาครบแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ คือชุดผู้หญิงคือค่อนข้างที่จะอลังการเลยนะ คืออลังการทั้งสองชุดนั่นแหละนะครับ นี่นะฮะ เราเข้ามาใน Relax Zone แล้วนะครับ โดยรวม โอ้โห ดูดิ ด้านหลังนะฮะ มันก็จะมี เขาเรียกว่ายังไงนะ แบบ เป็นหน้ากิเลนอะอะไรประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยว ใจเย็นพวก ใจเย็น แล้วก็มันก็จะมีพวก <laughs> ดูชุดมันโคตรเท่อะ เดี๋ยว ว้า นะ โคตรเท่ อันนี้คือของผู้หญิงนะ เอาเรื่อง อันนี้ของผู้ชายแป๊บนึง ใช้ท่าก่อน เดี๋ยวสิ เป็นไงวะ นี่ เบ่งพลังนะครับ นี่ โคตรเท่ นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดูนะครับ เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเป็นผู้หญิงก็ทำตามนี้เลยนะฮะ ปึ๊บ มาดีครับ ใครสวยกว่า มา action นี่ คือสายฟ้า นี่ ของผู้หญิงมันอลังการกว่าวะ นี่ โคตรโคตรอลัง แต่เราใส่สัตว์เลี้ยงอะไรมาวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะ มา อันนี้เล่น ปึ๊บ ไปนู่นแล้ว แมคคาเรน advance สวยงาม ไม่รู้เขาใช้ ECU ตอนไหนนะครับ เอาชน ใจเย็น ใจเย็น อันนี้คือใช้มั่วๆเอานะครับ ECU มันต้องใช้ตรงนี้หรือเปล่า เห็นเมื่อกี้ คนที่สองเขาใช้มา แต่ว่าน่าจะเสี่ยงนะ ปึ๊บไป มันน่าจะใช้ตรงนี้แหละ เอ้ย อย่าชน ปึ๊บ <laughs> ECU มันใช้ไง มา โอ๊ย ไอ้ด่านนี้มันยังไงแล้วอะ มันต้องใช้ตรงไหน โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย เว้ย ไม่เป็นไร แก้สถานการณ์ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โอ้โห พลาดสองคนเลย เอ้ย <laughs> กดปุ่มรีไม่ได้อะครับ น้องๆ คือปุ่มมันเล็กไง แล้วด่านนี้คือแบบ ปุ่มรีคือแบบสำคัญมากด่านนี้นะครับ นี่ลอยกลางอากาศไป ด่านนี้ก็แพ้ไป โอ้โห พลาดเยอะ พลาดเยอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับชุด Qilin นะฮะอ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็แนะนำกันได้นะฮะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย